เร็วๆ สวัสดีค่ะ เรามาจากรายการคู่รักคู่คิดสู่อนาคตค่ะ พวกคุณสองคนสนใจเล่นเกมกับเราไหมคะ
เออ ไม่เล่นดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เล่นเกมกับพวกเราวันนี้เนี่ยลุ้นรับของรางวัลมากมายเลยนะคะ อาทิเช่น เงินสด ทองคำแท่ง แล้วก็รางวัลใหญ่วันนี้เนี่ยคือ รถเบนซ์ค่ะ <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยเราจะถามคำถามกับพวกคุณ ถ้าพวกคุณสองคนตอบถูกเนี่ยรับไปเลยคนละ 1,000 บาท ว่าแต่พวกคุณสองคนเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีเลยค่ะ คำถามแรกที่เราจะถามกับพวกคุณก็คือ พวกคุณสองคน เจอกันครั้งแรกที่ไหนเหรอคะ เดี๋ยวน้องนางฟ้าเนี่ยจะเป็นคนนับ1 2 3แล้วพวกคุณสองคนเนี่ยตอบพร้อมกันนะคะ1 2 3ค่ะ
ร้านอาหารค่ะ
ร้านกาแฟครับ ตัว ก็ที่ร้านกาแฟไงวันนั้นน่ะตัวดื่มกาแฟอยู่แล้วเขาก็เข้าไปทักตัวเองไง
อ๋อเออใช่ เออตัวเราเจอกันที่ร้านกาแฟ อืเขาขี้ลืมไปหน่อยเพราะจำไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ คำถามนี้ตอบผิดไม่ได้รางวัลนะคะ งั้น เริ่มคำถามต่อไปเลยดีกว่าค่ะ พวกคุณสองคน คบกันมานานเท่าไหร่ละคะ1 2 3ค่ะ
2 ปีค่ะ
2 ปีครับ
ว้าว ตอบถูก รับเงินรางวัลคนละ 1,000 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตัว
เอาละค่ะ เตรียมพร้อมกับคำถามต่อไปหรือยังคะ คำถามต่อไปเนี่ย ก็คือพวกคุณสองคนประทับใจอะไรในตัวของกันและกันคะถึงได้มาคบกันได้ พร้อมหรือยังคะ1 2 3ค่ะ
ใครตอบก่อนดีอ่ะตัวตอบก่อนสิ
ก็ได้งั้นเขาตอบก่อนนะ เออ
คุณผู้หญิงล่ะคะ
เขาเป็นคนโรแมนติกค่ะ เวลามีอะไรก็จะพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง เขามักจะหากิจกรรมใหม่ๆทำตลอด เวลาอยู่กับเขาไม่เคยเบื่อเลยค่ะ
ตัวเอง เขารักตัวเองที่สุดในโลกเลยอะ ตัวเองพูดแบบเนี้ย ตัวเองชนะไปเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงก็ รับเงินรางวัลไปเลยค่ะ 1,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
แล้วสำหรับคุณผู้ชายล่ะคะ
คุณผู้ชายก็นี่ค่ะเงินรางวัล 1,000 บาท
ขอบคุณครับ ตัวเอง เขาให้ตัวเองนะ นี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ ตัวเองนี่น่ารักที่สุดเลย
เอาละค่ะ เกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมทายใจกันนะคะ
มาดูกันดีกว่าค่ะว่าใจของพวกคุณจะตรงกันมากแค่ไหน เดี๋ยวน้องนางฟ้าเนี่ยจะถามคุณผู้ชายก่อน แล้วให้คุณผู้หญิงตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ พร้อมหรือยังคะ
ที่รัก ขยับซ้ายหน่อยสิ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ขวา
โอเคใจเราตรงกันแล้ว ได้เลยครับ เพราะเราสองคนเนี่ยใจตรงกันอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ดีค่ะงั้นเริ่มเลยนะคะ สีเสื้อที่คุณผู้หญิงชอบใส่
สีชมพูครับ
ใช่ค่ะ
อาหารที่คุณผู้หญิงชอบกิน
ส้มตำไก่ย่าง
ตัวจำผิดแล้วเขาชอบกินลาบควาย
อ๋อใช่ตัวเองอะชอบแบบกุยลาบควายนี่ เขาขอโทษ
งั้นเปลี่ยนเป็นคุณผู้หญิงบ้างนะคะ สีเสื้อที่คุณผู้ชายชอบ
สีน้ำเงินค่ะ
ใช่ครับ
อาหารที่คุณผู้ชายชอบ
ข้าวมันไก่ค่ะ
ใช่ครับ
แหมคุณผู้หญิงเนี่ยตอบถูกทุกข้อเลยนะคะงั้นรับเงินรางวัลไปเลยค่ะ 1,000 บาท
ยอด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตัวได้อีกพันแล้ว
เอาละค่ะงั้นข้อต่อไปนะคะความทรงจำที่ดีที่สุดในช่วงที่ได้คบกันคืออะไรคะ1 2 3ค่ะ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย ลองคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
อืม เมื่อประมาณ2 ปีก่อนนะครับที่เราเดทกันใหม่
ใช่ค่ะ หลังจากเราเดทกันเสร็จเนี่ยแล้วก็คลิกเลยค่ะ
เริ่มกันเร็วดีนะคะ
ๆเมื่อเราเจอคนที่ใช่เนี่ยแล้วเราจะรออะไรล่ะ
อ๋อ <laughs> น่ารักดีนะคะเนี่ยเอ้างั้นก็รับเงินรางวัลจากพวกเราไปเลยค่ะคนละ 1,000 บาท
นี่ค่ะ
ค่ะ
ครับ จริง
พูดถึงเรื่องความรักแล้วเนี่ย เรามาเริ่มกันที่คำถามสุดท้ายของวันนี้ดีกว่านะคะ นางฟ้าอีฟคะ เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอไว้หน่อยสิคะ พวกคุณจะให้อภัยกันได้ไหมคะ ถ้ามีการนอกใจเกิดขึ้น
ไม่ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะความรักคือการซื่อสัตย์ค่ะ การที่เราจะรักกัน เราต้องซื่อสัตย์ต่อกัน
งั้นแสดงว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ คุณผู้ชาย
ไม่แน่นอนครับ ผมคิดว่า ความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นพื้นฐานของความรักครับ
แล้วคุณจะให้อภัยเขาได้ไหมคะ ถ้าเขานอกใจคุณ
ไม่มีทางครับ
ทำไมล่ะคะ
ไม่แน่นอนครับ เพราะผมคิดว่าความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นพื้นฐานของความรัก
แล้วคุณจะรับได้ไหมคะ ถ้าเขานอกใจคุณ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แน่ใจเหรอคะ
ไม่มีทางครับ เพราะว่า มันให้อภัยกันไม่ได้หรอกครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่า ความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นพื้นฐานของความรัก เมื่อเรารักใครสักคนเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์กับเขาเพียงแค่คนเดียว แต่ถ้าผมรู้ว่าเขานอกใจผมเนี่ย ผมรับไม่ได้หรอกครับ มันก็เหมือนอาหารจานหนึ่ง ถ้าผมไม่รู้ว่ามีแมลงวันตอมเนี่ย ผมก็จะกินมันอย่างอร่อย แต่ถ้าผมรู้ว่ามันมีแมลงวันตอมอยู่ ผมก็จะไม่กินมัน
แล้วพวกคุณสองคน เคยนอกใจใครไหมคะ
ไม่เคยครับ
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจที่สุดครับ
แล้วทำไมคุณถึงนอกใจฉัน คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันอยู่เคียงข้างคุณ ฉันพยายามทำตัวเป็นแฟนที่ดีที่สุดให้กับคุณ
คือ
ตอนนี้เนี่ย แม้แต่หน้าคุณฉันยังไม่อยากมองเลย เราสองคนเนี่ยอย่าได้มาเจอกันอีก
เออนุ้ย พี่ขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ เพราะจะไม่มีคำว่าให้อภัย เค้กเนี่ย คือเค้กที่ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำให้พี่กิน แต่ฉันว่าคนอย่างพี่เนี่ย ไม่สมควรได้กินมันหรอก
นุ้ย